สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเล้งนิติศาสตร์นะครับก็จะมาทำการเฉลย วิชากฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินอีกหนึ่งข้อนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับนักศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษามสธหรือว่าผู้ที่เรียนหรือสนใจวิชากฎหมายทั่วๆไปสามารถที่จะ ฟังได้นะครับแล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการ สอบการเรียนหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เดี๋ยวมาเริ่มจากโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์นะครับ นายเสนอนะครับ เสนอให้สนอง นะครับ เสนอ นี่ชื่อคนนะครับ ให้สนองอยู่อาศัย ทำกินในที่ดินมือเปล่าแปลงหนึ่งของตน ได้โดยไม่ต้องเสียค่าเช่านะครับ สนอง อยู่ทำกินได้2 ปีก็ไป ขอให้ทางราชการออกสทก.นะครับ หรือหนังสืออนุญาต ให้ได้การผ่อนผันให้มีสิทธิ์ทำกินในที่ดินได้ชั่วคราว ให้แก่ตนนะครับโดยนาย เสนอเนี่ยก็ไม่ทราบเรื่องนะผู้ครอบครองเดิมไม่ทราบเรื่องอีก10 ปีต่อมา เสนอต้องการใช้ที่ดินแปลงดังกล่าวจึงขอให้สนองย้ายออกไปแต่สนองไม่ยอมโดยต่อสู้ว่า ได้สิทธิครอบครองโดยชอบแล้ว อย่างนี้ให้ท่านวินิจฉัยว่า เสนอจะมีข้อต่อสู้อย่างไรหรือไม่เสนอก็เป็นผู้ครอบครองที่ดินมือเปล่าเดิมนะครับ ก่อนอื่นผม ก่อนที่เราจะตอบคำถามผมได้ทำ mapping นะครับเพื่อที่จะ ดู ความเป็นมาของบุคคลในโจทย์ เพื่อที่เราจะได้ทำคำตอบได้ถูกต้องนะครับ mapping นะครับเราก็มาดูว่า เสนอเนี่ยนะครับเสนอ เขาครอบครองที่ดินมือเปล่าอยู่แปลงหนึ่งนะครับอันนี้คือที่ดินมือเปล่า นะครับ ต่อมาเนี่ยสนองเนี่ยซึ่งเป็นคนที่อาศัยอยู่ในที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับก็ไปขอกับหน่วยงานราชการสัก แห่งหนึ่งอาจจะเป็น ผมไม่แน่ใจนะจะเป็นกรมที่ดินหรือว่าที่ทำการอำเภออะไรเงี้ย ขอ เอกสาร ที่เขาเรียกว่าสทก.นะครับก็คือหนังสืออนุญาต ผ่อนผันการมีสิทธิทำกินนั่นแหละ เสร็จปุ๊บ พอ นายเสนอเนี่ยจะ ไปขอ ให้นายสนองออกจากที่ดินก็ไม่ยอมออกนะครับอ้างสิทธิ์ว่า ได้ที่ดินนี้เรียบร้อยแล้วก็คือเหมือนกับว่าจะอ้างสิทธิครอบครองนะครับคราวนี้ โจทย์ก็เลยถามว่าแล้วนายเสนอเนี่ยมีข้อต่อสู้อะไรหรือไม่ อันนี้จะไปเข้ามาตรา 1381ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องท่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะครับนี่เราวิเคราะห์ได้แล้ว ที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตอบ เฉลยนะครับกรณีตามปัญหายกขึ้นมาเลยเพื่อนๆประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วางหลักว่านะครับมาตราถ้าเกิดเรารู้มาตรานะก็เขียนไปตรงๆเลยก็จะทำให้ได้คะแนน ชัวร์ๆนะครับแต่ว่า ถ้าไม่มั่นใจก็ ยกตัวบทมาอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องเขียนมาตราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับบุคคลใดยึดถือทรัพย์สินอยู่ในฐานะเป็นผู้แทน ครอบครองบุคคลนั้นจะเปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือได้ ก็แต่โดยบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครองว่า ไม่เจตนาจะถือ ทรัพย์สินแทนผู้ครอบครองต่อไปหรือ ตนเองเป็นผู้ครอบครองโดยสุจริต อาศัยอำนาจใหม่อันได้จากบุคคลภายนอกอันนี้ก็แบ่งออกเป็น2ประเด็นนะมาตรานี้ก็คือ หมายถึงบุคคลที่ครอบครอง ทรัพย์สินของบุคคลอื่นอยู่ในที่นี้ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบก็คือ นายสนองเนี่ย เป็นตัวแทนนะครับครอบครองที่ดินของนายเสนออยู่ การที่เขาจะ เปลี่ยนลักษณะการยึดถือเขาจะต้องแจ้งก่อน แจ้งกับเจ้าของผู้ครอบครองเดิมก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะยึดถือแทนแล้วนะอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้แจ้งนะครับอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็ ไปยื่นคำร้องกับหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่ง ขอ ให้ออกเอกสารทำกินครอบครองทำกินเลยนะครับก็ เขาก็ไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับก็ผิด มาตรานี้แหละ นะครับ หรือ ตนเองเป็นผู้ครอบครองโดยสุจริตโดยอาศัยอำนาจใหม่จากบุคคลอื่นในที่นี้ก็ไม่ปรากฏว่าเขาเนี่ยจะได้สิทธิครอบครองโดย อาศัยอำนาจจากบุคคลภายนอกแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามีคู่กรณีก็คือ2คนเท่านั้นก็คือนายเสนอกับนายสนองนะครับนี่ไปดูข้อเท็จจริงกัน ตอบท่อนที่2นะครับ ข้อเท็จจริงตามปัญหาการที่เสนอให้สนองอาศัย ทำกินในที่ดินมือเปล่าแปลงหนึ่งของตนโดย ไม่เสียค่าเช่านั้นเห็นว่า สนองอยู่ในที่ดินดังกล่าวโดยอาศัยสิทธิของเสนอก็อยู่โดยอาศัยสิทธิ ของเจ้าของเดิมที่เขาให้สิทธิมาอยู่อาศัยนั่นแหละครับ ถือว่าสนองยึดถือที่ดินอยู่ในฐานะผู้แทน ผู้ครอบครองก็เป็นผู้แทนผู้ครอบครอง เมื่อสมัยก่อนก็จะมีลักษณะว่าเจ้าของที่เขาครอบครองที่ดินเดิมเนี่ยก็ให้คนนู้นคนนี้มาอยู่ อาศัยเพื่อว่า ดูแลที่ดินให้อะพูดง่ายๆอาจจะมีที่ดินหลายแปลงก็ให้คนอื่นมาดูแลที่ดินให้ในที่นี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันว่านายเสนอก็ให้นายสนองมาอยู่อาศัยก็เป็นการดูแล ที่ดินให้กับตนไปในตัวประมาณนั้นนะครับแต่ หาไม่ได้ <laughs> ทำตัวเป็น งูเห่าชาวนากับงูเห่าเลยก็ นายสนองนี่เหลี่ยมจัดนะครับก็ไปขอเอกสารอย่างที่ตามโจทย์เขาว่านะครับ คราวนี้มันได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อ <laughs> แม้นายสนองเนี่ยนะจะไปขอให้ทางราชการออกสทก.1ให้แก่ตน ก็ไม่ถือนะครับก็ถือไม่ได้ว่าเป็นการบอกกล่าว แสดงเจตนาเปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือเพราะว่าไปขอกับหน่วยงานอื่นไงไม่ได้ไปขอกับเจ้าของถ้าเกิดไปบอกเจ้าของเจ้าของก็คงไม่ให้อ่ะ เช่นนี้นะครับแม้สนองจะไปขอทางราชการออกหนังสือดังกล่าวช้านานเพียงใดช้านานเพียงใดหมายความว่าคุณจะไปบอกกล่าวมารวมเบ็ดเสร็จเขา12 ปีนะเพราะว่าเขาอยู่อาศัยมา2ปีแล้วก็ อีก10ปีถัดมา เจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยเขาก็ไปขอให้ออกก็รวมเบ็ดเสร็จ12ปีนะครับก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิใดๆนะครับจะกี่ปีกี่ปี ก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิใดๆดังนั้นสนองเนี่ย ก็ยังคงอยู่ในฐานะของผู้แทนผู้ครอบครองอยู่นั่นเองนะครับเราก็ไปดูคำพิพากษาเทียบเคียง 1720 2536 ได้นะเพื่อนๆนี่ อันนี้มาถึงตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ จบท่อนที่2แล้วท่อนที่3นะครับเป็นการสรุปนะครับก็คือฉะนั้น ตราบใดที่สนองยังไม่ได้บอกกล่าวไปยัง เสนอว่าไม่เจตนาจะ ยึดถือที่ดินดังกล่าวแทนเสนออีกต่อไปนะครับ แม้สนองจะยึดถือ อยู่นานเพียงใดก็ไม่ได้สิทธิครอบครองนะครับเสนอจึงมีข้อต่อสู้ตามมาตรา 1381 ดังกล่าวนี่ก็เป็นสรุปถ้าเกิด เราทำ3ท่อนนี้ตอบได้แบบนี้ก็ จบนะครับก็ ถือว่าผ่านนะครับเนี่ย ถือว่าผ่านก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอยติดตามคลิปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ